SUV เข้าใหม่นะครับ มาพร้อมกับระบบเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับคันนี้เป็น MG HS PHEV นะครับรถปี 2022 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ปีโคตรใหม่ สีโคตรสวย ไมล์โคตรน้อยเลยนะครับด้านนอกมาพร้อมกับสีขาวมุกนะครับ ไฟ LED ต่างๆ ให้มาครบนะครับ คันนี้จะมีกล้องรอบคัน 360 องศามาให้ด้วยนะครับ ที่กระจกข้างนะ นี่กล้องรอบคันมาให้ด้วย เดี๋ยวเราพาดูภายในกันดีกว่า ภายในสวยมากนะครับเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีกรมนะครับ มาตัดกันด้วยพร้อมกับสีครีมนะครับ เป็นเบาะของ two-tone มีระบบ panoramic sunroof ต่างๆ มาให้ครบแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ มา เดี๋ยวผมพามาดูฝาท้ายของเขานะครับ บอกเลยว่าฝาท้ายได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ ในรถราคา 5-6 แสนคุณได้ฝาท้ายไฟฟ้านะพร้อมกับระบบ plug-in hybrid นะครับข้างหลังนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็เบาะถ้าเกิดว่าไม่มีคนใช้นะครับ ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ส่วนพื้นที่แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ แบตไฮบริดต่างๆ จะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ สำหรับคันนี้นะครับ MG HS PHEV นะครับรถปี 2022 นะครับ มาอยู่ที่ 49,000 โลนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 627,000 บาท